ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยเซียนหวยพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับ สำหรับเลขลาวมื้อนี้ครับผม ครับ บ่าวแหลมก็จะนำแนวทางเนาะครับเนาะ ของบ่าวแหลมมาให้พี่น้องเบิ่งนำ แล้วก็สรุปแนวทางครับของอีกสำนักต่างๆ ครับพี่น้อง อย่าลืมเด้อครับผม เข้ามาแล้วกดติดตามไว้ มานั่งเบิ่งนำกันครับพี่น้อง เทียบเคียงกันเบิ่งครับผม ตัวเด่นของอาจารย์ใดสำนักใดเด่นๆ มางวดที่ผ่านมาที่เพิ่นเคยเข้าปังๆ ครับผม พี่น้อง FC จำได้แน่นอนเนาะครับเนาะ สำหรับท่านที่ติดตามรับชม อ่ะ ไปพร้อมกันแล้วกะเข้ามาเบิ่งกันครับพี่น้อง ครับ สำหรับพี่น้อง FC นะครับเนาะ ที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่ครับ แนวทางของบ่าวแหลมครับพี่น้อง ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ วันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคม 2567 ครับ บนล่างวิ่งรูดครับ ฟัน 7 ตัวเดียวเนาะพี่น้อง ครับ สำหรับครับตัวฟันเน้นๆ คือ 79 ครับผม ครับ ตัวกันตัวรอง 78 70 71 72 เนาะพี่น้อง ครับ ท่านใดมักชอบก็พิจารณากันเบิ่งครับ สำหรับเลข 3 ตัว 178 179 879 ครับผม ฝากพี่น้อง FC นะครับเนาะ เอาไปพิจารณากันเบิ่ง อ่ะ ไปรอเบิ่งนะครับเนาะ สรุปแนวทางกันอีกครับผม
เอา มื้อนี้ก็สิมาสรุปนำกันทั้งเบิด มื้อนี้ก็สิ 15 อาจารย์ดัง เอามา
ครับผม
ครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อแต้มจะเริ่มแรกเลย ของบ่าวแหลมพารวย แต่ว่าพ่อแต้มบ่ได้ลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เอาในนี้เลยนะครับ สรุปไปเลยนะครับ ครับ วันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคม 2567 เนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาบ่าวแหลมพารวย บนล่างวิ่งรูด 7 ตัวเดียว เอาลงคะแนนก่อน 7 ตัวเดียว ครับ เอาบาดนี้ส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ฟันเน้นๆ 79 นะครับ ตัวกันตัวรองกับ 78 70 71 72 ครับ เลข 3 ตัวกัน 178 179 879 มันก็จะมี 2 ตัวนะพี่น้อง 179 879 เด้อครับเด้อ จะคล้องจองกับตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับ เอาไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ 07 พี่น้อง ปู่ 07 บนล่างวิ่งรูด 1 กับ 2 เน้นที่ 2 1 กับ 2 ครับ เอาลงคะแนนไปนำพี่น้อง เอาบาดนี้ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ 92 02 12 ครับ ตัวบ่เน้นเฮามักเฮาเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ นะครับเด้อ ปู่ 07 นะครับเนาะ ครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชพี่น้อง ปู่โคราชงวดที่ผ่านมา 14 เข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้ปู่ให้มาบนล่างวิ่งรูด 3 กับ 4 3 กับ 4 ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง ครับที่จริงแล้วปูนบนเน้นให้ได้พี่น้องเด้ออันนี้พอเตรียมมาเน้นตามเลขวิ่งนะครับ วิ่ง3กับ4นะครับ ตัวที่บนเน้นเบิ่งก็เข้ากับพิจารณาเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับพอเตรียมก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่นอนนานะพี่น้องเด้อ ครับพ่อแหล่นอนนางวดนี้ให้มาบนล่างวิ่งโลด9กับ0เน้นที่9 9กับ0 0 0 0
เอาไว้สักก่อน
เนาะ
จำได้อยู่
ครับบัดนี้ส่วนตัวเน้นโอ้งวดนี้ให้ลายหางเลยเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เอาบัดนี้ส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อเน้น19 09 57ครับ เอาพอเตรียมขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เมงพี่น้องอาจารย์เมงงวดที่ผ่านมา3ตัวแตกเด้อพี่น้องเด้อ ครับงวดนี้บนล่างวิ่งลูด4กับ8เน้นที่8 4กับ8บาดนี้ส่วนจับคู่พี่น้อง ครับอาจารย์เน้นที่80 89ได้พี่น้องเด้อ40 49มักเก่านำพี่น้อง ครับเลข3ตัวมา589 308นะพี่น้องเนาะ คอยเข่าคอยแตกปังๆอีกนะพี่น้อง พอเตรียมขอขอบคุณในหลายนะครับเด้ออาจารย์เหม่งเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษ ครับ ปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมากับ59เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อ ครับงวดนี้ปู่ไว้มาบนล่างวิ่งรูด1กับ5 1บ่ต้องขีด ครับ1กับ5เอาบันในส่วนตัวเน้นพี่น้องถ้าเชียวไว้นะ15 16 52 57ตัวเน้นนะพี่น้องเนาะ ครับคอยแตกตรงๆเข้าตรงๆอีกพี่น้องก็จะได้โซกๆมันๆกันนะครับ ครับประจำก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผมนี่พี่น้องหลักร้อย หลักร้อย682นะพี่น้องเด้อ
หลักร้อยแม่นอยู่ครับ
จังหวะ
เพิ่งมีดีเนาะ
เพิ่งมา
อ๋อ
เอาแคปหน้าจอครับผม
682
ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังพี่น้อง โอ้ปู่สมหวังงวดนี้มั่นใจได้พี่น้องเด้อบนล่างวิ่งรูด6ตัวเดียวเขียนเลย6งวดที่ผ่านมากับ59เข้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าบ่เข้าตัวเน้นนะครับฉะนั้นแล้วงวดนี้เฮามักตัวไหนเฮาก็พิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง เพราะว่าตัวเน้นบ่ใครเข้า <laughs> เอางวดนี้ก็ให้ปังๆตรงๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม FC ยังว่าจะไปเร็วอะไรพ่อแต้มมาท่าน <laughs> เอาต่อที่เซียนคนริมทางนะครับ อาจารย์เซียนคนริมทางนี่เลขวิ่งบ่ใครหลุดเด้อพี่น้องเด้องวดนี้ให้มาบนล่างวิ่งรูด8กับ9 8กับ9ลงคะแนนแล้วพี่น้อง ครับ ชุดเต็มนะพี่น้อง แต่ว่าอาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่ 80 81 90 91นะพี่น้องเด้อ ครับพิจารณาเบิ่งเอานะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆพี่น้องก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนนาดีพี่น้อง เซียนนาดีบนล่างวิ่งรูด4กับ5พี่น้อง4กับ5ครับลงคะแนนแล้วพี่น้อง ครับ เน้นที่04 05ได้พี่น้องเด้อ94 54ตัวเน้นนะครับ เอาฉะนั้นแล้วตัวที่บ่เน้นเฮามาเข้ากับพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนนาดีนะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่สุดใจพารวยพี่น้อง สุดใจพารวยงวดที่ผ่านมาพ่อแต้มบ่ได้ลงเนาะครับเนาะบนล่างวิ่งโลด1 9กับ1เน้นที่1 9กับ1ครับ เอาส่วนจับคู่ตัวเน้นคือ91นะพี่น้องเด้อ ครับส่วนตัวที่ตัวบ่เน้นเฮามักเฮากับพิจารณามึงเอานะครับ เลข3ตัวกับ791 891พี่น้องเอาคอยเข่าคอยแตกเนาะพี่น้องเนาะจะได้โศกๆมันๆกัน ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่หนุ่มสวนยางพี่น้อง หนุ่มสวนยางบนล่างวิ่งรูด4กับ1เน้นที่1เอา4กับ1ครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อเน้น42 12 10นะครับเนาะ เอามักตัวใดก็พิจารณาเมืองเอาเนาะพี่น้องเนาะคอยเข่าคอยให้ปังๆ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ เซียนหนองคายพี่น้องโอ้เซียนหนองคายพอเตรียมเติมหมึกไม่เขียน ครับบนล่างวิ่งรูด6กับ8เน้นที่8พี่น้อง6กับ8เอาส่วนจับคู่นะพี่น้องเด้อเน้น81 82 61 62นะพี่น้อง ครับชัดเบิ่งได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข่าคอยให้แตกปังๆเด้องวดนี้พี่น้องจะได้โศกๆมันๆกันนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อกัน 81เนี่ย
อันนี้ 81อันนี้ 82อันนี้61 62ฮะครับพี่น้อง
เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์ชมพู่บนล่างวิ่งรูด3กับ4 3กับ4เอาส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ83 07 74ตัวเน้นนะครับ เอาเลข3ตัวก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้ออาจารย์ชมพู่นะครับเนาะขอให้เข้าขอให้แตกงวดนี้ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง เซียนชัยวานงวดนี้บนล่างวิ่งรูด8กับ9เน้นที่8 8กับ9เน้นที่8เอาพี่น้องส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับ เน้นที่82 83 84เอาตัวที่บนเน้นเข้ามาเข้ากับพิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเขาคอยให้แตกปังๆงวดนี้ ครับพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม สุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อบาทนี้ ก็คือของพ่อแต้มนะพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูดเห็นน้ำกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ7กับ8เน้นที่8 7กับ8ครับ เอาส่วนจับคู่ได้อพี่น้องเด้อ มี79อยู่ได้อพี่น้องเด้อ79 70 71มักก็เอาเนาะพี่น้องเนาะบ่เลขบ่หลายหางนะครับ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้อพี่น้องเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ เอามานับคะแนนนำกันพี่น้องบานนี้ ทั้งเบิดทั้งมวล15อาจารย์ได้พี่น้องเด้อ กับของ เซียนป่าตาลโอหรือว่าบ่าวแหลมพี่น้องเป็น15สำนัก ที่แรกพ่อแต้มเขียนไว้14บานนี้มานับคะแนนนำกันพี่น้อง ครับ 0 เห็นบ่พี่น้อง 0 นี่มี 1 คะแนน 1 มี 4 คะแนน 2 มี 1 คะแนน 3 มี 2 คะแนน 4 มี 5 คะแนน 5 มี 2 คะแนน 6 มี 2 คะแนน 7 มี 2 คะแนน 8 มี 5 คะแนน 9 มี 4 คะแนน ฉะนั้นแล้วพี่น้อง สิบ่ออก 84 บ่เนาะ
เอากันไว้พี่น้อง 74 84
อันนี้คะแนนเท่ากันนะพี่น้องเด้อ 8 กับ 4 โอ้ งวดนี้บ่ส้นตัวเดียวเนาะ บาดนี้ตัวรองพี่น้อง 1 กับ 9 เนาะ
ครับ 18 19 เบ้อ เลขงามพี่น้อง
เอา ซ้ำนี่พี่น้อง บ่หลาย
ครับ 81 89 84 41 49 19
แต่เก่าเคยมานำกันเด้อนี่เด้อ
ครับ งามงามมื้อนี้ เลขเป็นงามๆ เป็นผ่องใส
งาม 9 กับ 1 นี่ก็ซ้ำกันนะพี่น้อง จับใส่กันเลย เอา ตัวเด่นคือวงกลมเด้อพี่น้องเด้อ แต่พอเตรียมทาสีไว้
84 กับ 19
ครับ 84 84 81 89 นะครับเนาะ เอา ผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ พ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆ อีก พี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆ มันๆ กันนะครับ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มเฮงๆ รวยๆ ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม
พี่น้อง FC ครับผม แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับพี่น้องครับ สำหรับสรุปเนาะครับเนาะ แนวทางครับผมของลาวพัฒนาครับ เลขหน่อยหางเนาะครับเนาะ ถ้ามา 81 89 41 49 84 19 ครับพี่น้องครับ กะอย่าให้มันพลาดกันเนาะครับเนาะ จังใดก็ขอให้พี่น้องครับผมโชคหมานสุขภาพแข็งแรงครับ บ่าวแหลมพารวย ขอลาพี่น้องไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม